สิขี่รถดาฉานกลับเลยอ๋อเพราะว่าทีแรกทีแรกที่คอยว่าสิเมื่อะซงเจ้าละโอ้เจ้าละเธอกันก็ผัวแล้วเจ้าสิเมื่อเองบ้านนี่อ๋อปั๊บปั๊บปั๊บย่างชนะไปลัดรถอยู่นอกลเอาไปลัดรถอยู่นอกสิบหทันรถนะหรือบอกเลาปุ้มใช่อันส่งเลาพัดบอปุ้มใช่เป็นพับนี่ละฮะเป็นพับมั้ยอื้อ เราพี่น้องไอ้สาวเราจะน้าเพิ่นก็ได้เพิ่นกลับเองเพิ่นได้เงินแล้วส่วนของเพิ่นที่แม่เมลรีเพิ่นมอบให้เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเลยเอาเงินให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิกลับบา้านในเพิ่นคื่อนดีกพ็พอแล้ว สาลอนาเพื่อนก็ได้สิครับบ้านครับเพื่อนเขาก็ได้มอบเงินส่วนของเพื่อนให้เพื่อนแล้วนา,าานาะสาลอดนะได้เงินละสิครับเองว่าบ้านไหนสวัสดีโอสี่รถดิฉานครับเลยอ๋อเพราะว่าทีแรกทีแรกได้คอยว่าสิเมื่อส่งพระเจ้าละพเจ้าละถือกันก็ผัวแล้วเจ้าชิเมื่อเองบ้านไหนอ๋อปะปะปะย่างชน,นะ เอาไฟลัดลดอย่นอกสิบหกท่านดนะหือบ่อลาปุ้มใช่อันทงลาบพัดบวปุ้มใช่เราพี่น้องไอ้สาวจะชนาเพิ่นก็ได้เงับเองเพิ่นได้เงินแล้วส่วนของเพิ่นทีแม่เมลี่เพิ่นมอบให้เมูม่อวานนี่พี่น้องเลยเอาเงินห้่อเพิ่นแล้ว เพิ่นก็สิกลับบาทนเพิ่นคื่อนดีกบผัวแล้วโอ้พี่น้องเลยทักเช็ดจังนนะไดละบาทนะนั่นเด้กเราเคยลัดรถในนี่บ่ได้เก่ากันได้บ่ได้ค่ะอ๋อผัวาทางผ่านเหมือนกันใน,นนี่อยู่แล้วเนาะนี่ล่ะพี่น้องเลยลูกเพิ่นก็นได้ วันนึงแบกกระเป๋าเครื่องคนะรับก็ซื้อให้แล้วเมอวานนละ่มาเตรียมตัวกระเป๋าใหญ่ได้พี่น้องเอ้บอกพรมีอย่างไงใส่ในหันบอกพ่อนวันนี้พอดีจะไปเก็บใส้เครื่องเลยเนาะอยู่เพื่อนอือขาวออกไปตอนได้รู้ไอรถได้คอยอย่างนากีไอ้รถได้อ้า À, món thêm ừ, thêm ừ. oh, là bỏ cơm nè Xay cái thùng vay Ồ, phải xay thùng vay vẫn lèo, không nên cơm cả đại Muốn giấc thử khó, vẫn nổi Đây này Xay cái bảo thai vay Thả năng nhiều hôm chút đầy chút nâng วันจะพาไปได้ยานรถได้พอยได้นั่งอยู่ใช่ไหมฮ่มนี่แล้วเนาะขอเพิน่น <Okay. S 1> เจ้าของเจ้าของงานข่าวมาพ่มไหมเพราะว่าเจ้าของ,ของ,ของห้านเพินพ่นเพิ่นให้นั่งขอนั่งลัดรถเช้าฮ่มเด้อเหนื่อยด,ด้วยนะโอเคเอาปูชาดแลยนั่งแล้วชามรถมา น้องนี่น้องไปขอเจ้าของห้านเพิ่นเจ้าตึกนี่แหละลัดรถอยู่นี่เจ้าฮักษาลูกดีๆีไปนั่งนี่นั่งนะแม่คิ่ไปพานพานกินยังแล้วมันนี่กินข้าวและโอ้หน้านังลงกินนั่งลงชามรถมานั่งแม่ที่นั่งไง ชามรถมาเว้าเรื่อยนั่งท่าถ้ารถมาอ่าเช้าห่มอยู่นี่แล้วได้ยิถ่าอยู่นี่บ่เ่ารถอยู่นี่บ่อรถก็เลนมานี่อ่ารถานี่เช้าบ่จับ่สายนั้นน่ะจะโหยูออดีๆๆเราเคยไปเคยมาให้เนาะ

น้ำค้างยากกินเมือ่อเช้ผัวกินห้องเงินเที่ยวให้มันเหลือนะ่าจะเมื่อให้ผัวซื้อจะมาสูเบดดิ้สด้ยมองตรงๆได้นี่นะเก็บไว้มีก็ไม่ต้องบอกกับผัวแล้วสิบอกผัวอย่บอกอ,อย่าบอกเราเด้อเป็นให้ดีก็อยากเก็บไว้น้ำอ้ายนี่แหละแล้ววันนี้เราให้อ้ายพากให้เจ่ามีบัญชีบ่แต่มีบัญชีย่เอเอา,เอาอกันง่ายแล้วสิม่เขาจะโอนเขาให้นี่ Đây tại tàu ngoài lợi tàu lợi thang nga ở tàu ngoài lợi mọc bà kaja mẹ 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 ปานย่านป่านนั้นยังสิคืนหาเนาะเอ้ยาอะไรเพิ่นกิดฮอดเนาะกับพ่อย่านกินฮอดไม่พ่อกินฮอดฮะเราไม่ได้เคยคนเนาะเออใครเยอะสิเวลาบาคนเราโดนองอันนั่นไว้ใช้เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วก็มึงไม่ใช่เนาะอีอย่างชื่อกินน้ำทงน้ำทางอีย่างลัางเท้อได้ค่อยก็มึงแ่นทิได้มาหาคู่มืออยู่เพิ่นนะได้คอย กบได้ป้าไนะทิมม่ตะมาจะขึ้นไปอ่ะท้ายซอยเรือกินอยู่อยังไงอัปเดตให้เพิ่งละบาทเลยลงไเรวยรถไล่กันคอมเมนต์อะไรไปบาทเดียวเลยเอาเลยมึงเนี่ยลูกเต่าอลายก็รอดก็ดีอ่เนาะหัดชาลูกดีๆย่านลูกออกรถเนาะแรงนี้เงนสะดุดเนาะเนี่ยแค่คืนั่งนั่งรถถ่าทั้งโมงรถมาถ่ารถจะนะ ออกมาออกาบนี่ละมงรอบายโอ้รอบายเดี๋ยวนี้ก็สีห้อนแล้วโอ้ใกล้แล้วสิบสองโมงครึ่งแล้วเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว้า่ายจะอเหมือนยันเราเห็นรถเนาะมีเบอร์ขอยูมีเบอร์จะโทรใช่แล้วยังย yeah. ังเบี่ยนมาเลยเม้า เราฝืนหอดตัวแห้งมันลายมือชมควรแล้วเจ้ากันได้เราไปร้จักกนบ้างมาดีเด้อบอกเพียงมาพี่น้องไอ้คนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นงงน่อยจะงงงงได้เ๋ยนี่เนี่ยลูก็ให้ยชอบสุดละมุนอยู่พี่น้องเลยอืออ

Lạc được cái điểm nóng cá của anh chai cái, cái gì đó à, à. À, là này. đó là cái gì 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 đó cái gì đó cái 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 ขู่แน่นอนริมร้านเทาน่ะเกือบได้กินอาหารเม็ดเนาะหลักจนาเห็ดกับเทานะมันได้กินแน้วเดียวนี่ยตายตายเขาว่าแล่นเดินห่อนตำรวจตลีบด้กินข่าลายเมื่อเติบมาปอดทั้งคืนครับพี่ณตอวเงยมันมีกระถางเป็นร้านตุัสดีครับสวัสดีอันนี้เมนพอเทอรเชิ่มบ้าง ออกกบอกอยู่เชนอน,นพอรถ็แล้รถเต็มแ้นัแลวรถเต็มหดแหละรถเต็มใช่เได้เมื่อสบายรถช่องขั้น,นรถเต็มได้แล้วอยู่ใช่เยม่แล้ว่าแล้วว่าเจ้าผมมีเงินนะมา มลบมีที่นั่นขงขเารออกรถแล้วสย่งอยู่ตลาดนะเมื่อค่อยสิคุยนี่นคุย่บูแบอว่าเช่ว่าคนขนว่าเราบุเราบูมีเงินประจักษนะ ท,ทบบ่ามท่ามเลยเนาะแล้วกันยานเป็นแบบเบาๆนี่เนีเ่ยมันสบีเงินจะอะ๋อยานเป็นแบบนั้นเนาะมีโทรศัพท์จะเครื่องนะี่ยเครื่องนี้มันโทรบ่ไดเครื่องเดียว ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทรหาบ่มีคนทับสายกรุณาลองใหม่อีกเมื่อกอนจะเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาโทรด้วยตอนจะตอนจะมาหาจะหายพื่นโทรได้สะรถคนละขั้นคนละขั้นรถอยู่บ้านาเก้ห่อลงมาอันนี้ดูรถสุดทุกข์เก็นแต่ได้เสดมื่อ รถสายสายบ้านเจ้าเลนมีสองขั้นเก้าสี่เก้าศูนย์เก้าี่เก้าศูนย์มีเนเมออื่นคแล้วอีกอีขั้นหนึ่งได้านูเบอร์ผงบ่อเจเก้าหก่เมื่อเลยเก้าหก ก็ยังมีรถเมื่อบังข่อะโทอบังโทรบุติดข่อยโทรผัดบอข่อยโทรนี่นะมันบุตรทิศตัวของข่อยตัวทรบข่อยเองนะโทรนะฮะหรือเราปิดเครื่องแล้ววะคือปิดเครื่องใช่เลยน้างงนะยซาลูจนาเห็นจะไหนขันลาดรถบัวได หมเมือหมดมือบ่ะฮะรถนี่ชอ่องคันนเออจะถ่ายค่ะอีกคันหนึ่งอาญาแล้วชาวเพินเต็มแล้วมาถ่ายคันหนึ่งบ่เออเจะถ่ายเพิ่งเพราะว่ามันเที่ยวเราเป็นคนบ้านแล้วเราสิฮู้เนาะเนาะทางเฮากับบัวฮู้ปะเฮาเพิ่นดอกเพราะว่าทางบ้านเพินน่นเนาะ มี่แต่ว่าหักชาลูกดีๆได้บ้าเนเลยอันซิรอลก็ได้ฮ้าัวท่านเอาเมื่อมาเอิ่นก็นได้มันเสีหึงปะโบมีรถก็จะเป็นถ่านละเออครับโบมีรถถ่าลานรถมาเอิ่นอีกเนาะอ่าอ่าอ่าก็ว่าเห็นกันเลเนาะรถ อีกคันนะประมาณจังโมงมันมานะรถคันที่สองฮะประมาณบ่ายเนี่ยบ่ายคือกันอ๋อรอยๆรอยเร่อยพอแล้ว่าจะมีเบอร์โทรแต่ว่าจะมีขั้นเดียวเท่านี้ปะยากนิดหน่อยเนาะ ต่อไปกันได้เจ้าจะให้ลูก,จกเจ้าออกแล่นได้ในไหนกันใดผัวว่ายานนั้นอันนี้นะยืมคลิปนี่นะคอยบอได้ออกมาส่งไนดะ้นี่นะเจ้าพาลูกเจ้าออกมาเองไนดะ้โมแม่นั้นคอยบอกเจ้าว่าเจ้าออกมาลัดรถอยู่นี่เมื่อนะเป็นความคิดของเจ้าพออ่อเออเพราะว่อคอยเอาเพื่อ,อไว้รถลายแบบนี้ไปจ,จากจ่อยอยู่ด้วยมันหาเจ้าผิดว่า เถิดกันกับลูกกับผัวละสิเมื่อปฏิจากความเฮ็ดหานีว่าเจ้าเลือกข้างนี้เอง้าิบุรเชียใจตามหลังบอ่บอบ่อเนาะเรารับเปลี่ยนเรารับเปลี่ยนลับแปลงข้างแล้ว ดีคือกัน,ว,น,น,กนว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรคอยเจ้าหักกันละละหลายๆบ้านเลยคอยมีความสุขรับทางเลือกของเจ้าเพราะว่าคอยกับสุดปญัญญาล่ะปุญยาค่ะนั่นย่โจนังบันใหม่เนาะการเราจะน่าจะตัดสินใจข้างแล้วเนาะ กะลาตีอีกเดี่ยจะเซ็นอะไรเราบังหันตีแล้วเพราะว่ามันมีใบบันทึกใบรองรับรับรองคันนี้ตีมันเลยก็เขาก็จับไปแล้วเราบังหันตีแล้วก็งายใช่เนาะเราเคิดวาอังชัน FC comment คอยลลยอยู่เพลินว่าคนผู้เก้าฟุว่าเนะนี้ก็คอยว่าเพฟน FC comment อยู่เยอะ ว่าแล้วแต่เพื่อนเอาโอเคถ้ารถจะน่าชนะค่อยสิแกรฟกันยังไงก็คอยเจ้าโชคดีเด้อเอาเดินทางปลอดภัยรถมาละขึ้นพาลูกขึ้นเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งสบายดีเอาพี่น้องเลยโอเคคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าทางเขาก็ได้เต็มที่แล้วเนาะ สารชนนาเพื่อนก็รอรถอยู่ลิมทางพี่น้องเลยเพราะว่าทางเข้าก็ซอยเต็มที่แล้วจังใดก็ภาวนาขอให้เพิ่นโชคดีพี่น้องเลยทางเข้าก็ได้ความคิดเห็นยังบได้เพราะว่านางเลือกเองพี่น้องที่เป็นยังสีเกิดยังขึ้นก็แล้วแต่เพิ่นไปเนาะเพราะว่าเขาบได้บังคับเพิ่นเลยกับบังคับเพื่อนบได้อีกว่าให้เพื่อนไปชุนไปพี่มีแต่ว่าไม่ไนก็ฝาพอมม่พี่น้องเิียเอาจังใดต้อเนาะก็ ถ้าคอมเมนต์ทั้งใต้คอมเมนต์ของบอสคอมเมนต์มาพี่น้องเข้ากันอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าเป็นยังไงเรื่องราวเนาะนีิจ่าคลิปนี้สีมีเพียงประมาณนี้พี่น้องไลย์นิจบา,า,บา,า,บาดี